ครับก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้มากินข้าวเช้าก่อนไปเฮ็ดงานนะครับบ่ได้ถ่ายคลิป เมื่อวานบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่ามัวแต่ยุ่งกับข้าวกับข้าวก็นี่แหละครับนะต้องเฮ็ดกับข้าวไปกินที่ทำงานครับนะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป นี่ก็มีแกงอ่อม เครื่องในหมู แล้วก็นี่ก็เป็นแกงอ่อมขี้เหล็กใส่หนังวัว นะครับนะปกติผมสิเฮ็ดกับข้าวไปกินที่ทำงานได้ไงให้สู่น้องๆกินนะครับนะเพราะมันสิได้เกิดความสามัคคีความสัมพันธ์ในที่ทำงาน พอดีหัวหน้าเพิ่นมาเห็นเพิ่นอยากกินนำเพิ่นก็เลยให้เงินมามาเฮ็ดกับข้าว มันเฮ็ดกับข้าวหลายแหน่มันก็เลยบ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปครับเมื่อวานเอากับข้าวนี่ล่ะมากินก่อนนะ ก่อนที่ไปให้คนอื่นกินเราต้องชิมมันก่อนว่ามันแซ่บบ่นะแกงขี้เหล็กใส่หนังวัว แซ่บ มาเบิ่งแกงอ่อมเครื่องในหมูบ้างมัน มีไส้มีที่ไอ้ปอดมีนั่นมีนี่หลายๆอย่างนะครับ อ่อมใส่ผักชีลาว เมนูนี้เฮ็ดให้เพื่อสำหรับคนบ่มักกินขมไงผักขี้เหล็กมันก็สิขมนิดๆนะครับขมนิดนึง แซ่บอยู่ เสียดายบ่ได้ตำพริกดิบนะ สวยแล้วย่านไปเฮ็ดงานบ่ทัน ต้องตำพริกดิบมาจ้ำพร้อม มันแซ่บนำหนังวัวนี่วะ จริงว่าเฮ็ดต้มแซ่บแหละ มันบ่แม่นแบบของอีสานเนาะต้มแซ่บเนาะ ต้องแกงอ่อมอีสาน หนังวัวพอเคี้ยวกึดๆนี่แหละครับ เมนูเที่ยงมื้อนี้ก็สิมีส้มตำ และแกงขี้เหล็ก แกงอ่อมขี้เหล็กใส่หนังวัวแล้วก็แกงอ่อมเครื่องในหมู นะครับ เมื่อคืนซัวเสร็จแล้วก็2 ทุ่ม 3 ทุ่ม แต่มันก็เป็นความสุขนะครับผมว่าผมไม่ได้คิดว่ามันลำบากในการเฮ็ดกับข้าวนะ แล้วก็เฮ็ดอยู่บ้านเฮ็ดไปเรื่อยๆต้มทิ้งไว้แล้วให้เบิ่งหนังเบิ่งทีวี เอาไปกินที่ทำงาน มันจะได้เกิดความสมานสามัคคีกันนะครับนะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับนะ พวกผมนี่เอิ้นมากินร่วมกันเบิดเลยนะครับนะทั้งพลทหาร ทั้งนายร้อยนายสิบหมู่จ่ามากินร่วมกันเบิด บ่ได้มีแบ่งแยก สวยแล้วสวยแล้ว แซ่บ ตักมาซิมเบิ่งอย่างน้อยก่อนให้คนอื่นกิน ถ้าเอาแซ่บคนอื่นแซ่บ เอาแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนนี้จะต้องเตรียมตัวไปเฮ็ดงานแล้ว สายแล้ว ขอบคุณครับ